แล้วคุณแพทนะคะ ก็จะซ่อมแอร์ให้เย็นฉ่ำไปทั้งโรงงานเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ แล้วคุณแพทก็จะ จะจะ อ๋อ คุณแพทจะอ่าน อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะคะ อ่าแล้วคุณแพทก็จะ เพิ่มค่าแรงให้พนักงานอีกวันละ สิบบาท ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดนะคะแล้วคุณแพทจะสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ก่อนกรณีที่ประกันสังคมมีปัญหา แล้วคุณแพทก็ จะ เออ จะไปแล้วค่ะ ไอ้ที่จดมามันหมดแล้ว
คุณแพทใจดีที่สุดเลยนะพวกเรา เย้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Thank you
คนดังมาแล้วครับ
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา เลยครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออเห็น เห็นบรรเจิดบอกว่าคุณแพทเรียกประชุมพนักงานไหนแล้วครับคุณแพท
อยู่นั่นไงจ๊ะ เอ้า ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
คุณแพทคงขึ้นไปข้างบนแล้วมั้งคะ
ตอนคุณแพทกลับมาจากเมืองนอกผมไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ พอมาทำงานที่โรงงานก็ไม่เจออีก ดวงผมนี่ช่างแคล้วคลาดกับคุณแพทจริงๆนะครับไม่ได้เจอสักที
แล้วแกจะอยากเจอคุณแพทไปทำไมวะ
ก็ดาบอกว่าคุณแพทสวยมาก ฉันก็เลยอยากเห็นว่าสวยที่ดาบอกหรือเปล่า อืม
คุณแพทเนี่ยน่าสวย
คุณพูดอย่างกับว่าคุณแพทไม่สวยอย่างที่คุณดาบอกคุณกฤษนั่นแหละ
แต่ก็อย่างว่าแล้วนะคะคือคุณดาเนี่ยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีอะค่ะเขาอาจจะหน้าตาแบบคุณแพทเนี่ยอาจจะเรียกว่า สวยก็ได้
เดี๋ยวคุณก็ได้เจอคุณแพทเอง แล้ววันนี้พวกคุณมาทำไมกัน
เอ่อคือ วันนี้พวกผมว่างนะครับก็เลย จะมาช่วยงานพวกคุณ ถ่ายเลยนะครับถ่ายเลยนะครับเต็มที่นะครับเต็มที่เลยครับ
งานคุณสุภาเสร็จหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่งานของลูกค้าเจ้าเล็กๆไม่มีอะไรให้คุณช่วยแล้ว
ถ้า คุณไม่อยากให้ผมมา ผมไม่มาก็ได้
ไม่ได้ไม่อยากให้มาแต่ที่ไม่ให้มาเพราะว่าไม่มีงานอะไรให้พวกคุณช่วยแล้ว งอนอะไรหรือเปล่าทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วย
เปล่าผม ผมไม่ได้งอนนะ
ไม่ได้งอนก็ดีแล้วผู้ชายขี้งอนนะหาแฟนยากนะคุณผู้หญิงไม่ค่อยชอบ
คุณก็คงเป็น หนึ่งในผู้หญิงที่ไม่ชอบผู้ชายขี้งอนเหมือนกันสินะ
ใช่ ผิดถูกยังไงผู้ชายก็ต้องเป็นฝ่ายง้อประเภทจะมานั่งงอนให้ผู้หญิงง้อไม่แมนเลยนะ
อืม
อ่ะนี่พวกเราแยกย้ายกันกลับไปทำงานได้ละไป
พวกผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป
หืม
เธอไล่พวกเขาไปเหรอ
ไม่ได้ไล่แค่บอกว่าไม่มีงานให้ช่วยแล้ว
น่าสงสารเขาจังเลย
หืม
ผมจะส่งงานเข้าประกวดในนามโรงงาน อยากให้คุณช่วยออกแบบให้หน่อย
คุณอำพลต้องการคอนเซ็ปต์ประมาณไหนฮะ
ถ้าผมจะคิดเองผมจะจ้างดีไซเนอร์ราคาแพงๆอย่างคุณมาทำไม คอนเซปต์อะไรก็ทำทำมาเถอะ เอาให้สวยเอาให้ชนะใจกรรมการ ให้โรงงานผมชนะ ได้ส่งออกไปขายต่างประเทศก็พอละ นางแบบเนี่ยเอาคนดังๆมาเดินเลยนะ งบไม่อั้น
โอเคฮะถ้าออกแบบเสร็จแล้วจะรีบเอาแบบให้คุณดูแล้วก็จะนั่งนางแบบมาให้คุณเลือกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณจะได้ถูกใจ
เหลือเงินสิบห้าล้าน นี่แพทใช้เงินไปห้าล้านแล้วเหรอคะเนี่ย โอ้
ค่าทำแอร์วางระบบแอร์ใหม่ทั้งโรงงาน ค่าแรงเพิ่มจากเดิมค่าผ้าเกรด เอ ที่ซื้อมาตัดเสื้อคืนบริษัทคุณสุภาค่าขนส่งค่าน้ำค่าไฟค่าอย่างอื่นอีกจิปาถะ ทั้งหมดเป็นเงินที่ต้องจ่ายตั้งนานแล้ว แล้วพอมีเงินเราก็แบ่งจ่ายออกไปค่ะ
เฮ้ย นี่หมายความว่า ถ้าเราไม่รีบทำแบรนด์เสื้อผ้าของเราออกวางขาย อีกไม่เกินสองเดือนโรงงานเราก็จะเจ๊งอย่างนั้นเหรอคะ
แต่เวลาสองเดือนกับการทำแบรนด์ใหม่ให้ติดตลาดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ดิฉันรู้ค่ะ ว่ามันยาก แต่นาตาลีนางงามจักรวาลเมียของพี่พาราดอนเคยกล่าวไว้ว่า เป็นผู้หญิงต้องคิดบวก เราต้องคิดไว้สิคะว่าเราทำได้ บางทีภายในสองเดือนเนี่ยเราอาจจะได้กำไรมหาศาลคิดได้แบบนี้เราจะได้ไม่ท้อ ขอโทษค่ะ อินไปหน่อย
อ้อย นั่งข้างบน เดี๋ยวใครเข้ามาเห็น
ดาไม่ได้ท้อนะคะแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่คิดลบอะไรด้วย แต่มันเสี่ยงเกินไปที่จะเอาเงินก้อนสุดท้ายไปทุ่มกับโปรเจกต์ใหม่ที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
แล้วเราจะทำยังไงถึงจะหาเงินเข้าโรงงานได้ล่ะคะ
ไปหาลูกค้า แล้วก็อธิบายให้ลูกค้าเก่าของเราเข้าใจ
กว่าจะทำอย่างที่คุณดาบอกได้ ถึงตอนนั้นโรงงานของเราคงเจ๊งไปแล้วอะค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
กรมส่งเสริมการส่งออกจัดงานประกวดแฟชั่นดีไซน์เพื่อส่งออกสำหรับบุคคลทั่วไป ผู้ชนะเลิศนะครับจะได้ผลิตชิ้นงานส่งออกตลาดต่างประเทศ ใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ที่กรมส่งเสริมการส่งออกนะครับ
แพทรู้แล้วค่ะว่าเราจะทำยังไง